โอเคครับหนึ่งสองสามอ่ะคุยกันคุยกัน อ่ะหนึ่งสองสามขอสวยด้วยนะขอสวยด้วยดีครับหนึ่งสองสาม โอเค เหนื่อยนะอ่ะที่จับคู่นิดนึง พร้อมนะครับ อ่าฮะ หนึ่งสองสามครับ นะโอเคพร้อม ได้มา ได้จ้ะ
ค่ะ
โลโก้จ้ะ
อีกแล้วอุ้ยไม่รู้การเลย
โอเคครับ พร้อมนะหนึ่งสองสาม อีกครั้งครับหนึ่งสองสามครับ อ่ะคุยกันอ่ะหัน ลงโอเคพร้อมค่ะหนึ่งสองอ่ะดีนะอแมนด้ามองน้องมองน้องมองที่ตัวแก้วนิดนึงเพราะว่ามุมหน้ามันจะได้มา ดีครับ สวยค่ะหนึ่งสองสามครับอแมนด้ามองกล้องพี่ อแมนด้ามองกล้องพี่นะขออีกทีนะ เพราะผมน้องแขน โอเคได้ต้องเป็นมุมนี้
ดูได้
ดีครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามครับ ขอมองกล้องคู่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เก๊กหนอซาจ้ะ โอเค
จะเป็นแบบมันก็300 บาท
อ่ะขอ
ก็คือมีอายุ1 ปีอะค่ะแล้ว ก็คือเป็นรายเดือนนะคะจ่าย300 บาทใช่ค่ะเดือนละ300 บาท ก็คือจ่ายไปเรื่อยๆค่ะก็คือดูหนังเรื่องหนึ่งมันอยู่ที่270 บาทอยู่แล้ว
ใช่
ก็คือมาดูครั้งหนึ่งก็คุ้มแล้ว
ก็คือมาดูหนัง
แต่ว่าคือ
พี่แอนแนะนำพี่แอน
limit
อ่ะอธิบายได้เลยครับ
ตัวนี้จะเป็นบัตร M Pass ของเรานะคะก็คือว่าเป็นเหมือนกับจ่ายรายเดือนเลยค่ะจ่ายรายเดือนแล้วก็คือเดือนละ300 บาทสามค่ะถูกมากๆเลยค่ะคุ้มเพราะว่าปกติแล้วราคาตั๋วของ ICON CINECONIC จะอยู่ที่270 บาทเพราะฉะนั้นเพิ่มอีก30 บาทก็จะได้รับตัวนี้ไปเลยแล้วก็ดูหนังแบบ Unlimited เลยค่ะหนึ่งเรื่องแล้วก็หนึ่งครั้งต่อหนึ่งเรื่องสามารถหนังเข้ากี่เรื่องเรื่องใหม่หนังเพิ่งเข้าใหม่สามารถใช้บริการตรงนี้แล้วก็คุ้มมากๆเลยค่ะสามารถชวนเพื่อนๆมาสมัครได้นะคะ เป็นแบบผู้ใหญ่อันนี้เขาเรียกว่า M Pass Regular นะคะแล้วก็มีอีกแบบหนึ่งจะเป็น M Pass ของ Student นะคะถ้าเป็นของ Student จะอยู่ที่200 บาทเท่านั้นเองราคาย่อมเยามากๆเลยเราก็อยากจะให้น้องๆเด็กๆนักเรียนนักศึกษาได้มา มี experience ตรงนี้นะคะพร้อมๆกับเรานะคะ
มีใครยังเรียนอยู่บ้างครับ นี่เป็น student ได้
นี่เป็น student ได้เลยนะคะ ก็ตรงนี้สามารถมาชมได้เลยนะคะหนังใหม่เข้าหรือว่าหนังที่เข้ามาแล้วเราก็ชมได้เลยตามที่เราชอบหรือว่าทุกคนเป็นแฟนพันธุ์แท้อยากดูหนังชอบดูหนังแบบนี้ตามดูได้ทุกเรื่องเช่นกันค่ะตรงนี้ก็คุ้มมากๆเลยค่ะสมัครได้นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
The manager said that this pass
หนึ่งสองสาม
called M Pass.
ดีครับผมขอเช็คนิดนึงนะดีค่ะพร้อม นะ
With this card, you can see movie, any
หนึ่งสอง สามครับ หนึ่งสองสามครับ
movie,
อ่าฮะลองเปลี่ยน action นะโอเคครับหนึ่งสอง
how many times you want within 1 month.
อ่าฮะลองมองกันมองหน้ากันนิดนึงแล้วก็เล่นกับบัตรได้นะ โอเคดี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 หนึ่งสองสาม
And 300 baht
หนึ่งสองสาม
ใช่ค่ะ
for every month, right?
ใช่ค่ะ 300 baht for every month if you would like to upgrade the for watching the IMAX or 4DX, you can like extra charge just a little bit for top up, and then you can watch a movie like enjoy for in any theater in here.
Mm-hmm. That's so nice.
Yeah.
ใกล้ๆกันหนึ่งสองสามครั้งนะหนึ่งสอง สาม ซ้ายค่ะ สาม ได้ใช่ไหมได้ได้ของอะไร
ป๊อปคอร์นนะของเมเจอร์ ICONSIAM ค่ะอร่อยมากตอนแรกนะเราได้ยิน brief มาเนาะว่า เออเขาจะมีแจกป๊อปคอร์นเราก็แบบอุ้ยทำไมแบบ
เป็นนางงามจะดีเหรอ
พี่อแมนด้าค่ะ
ไม่หยุดค่ะ
คนแรกไม่หยุดเลยพี่อแมนด้าก็คือโดนวางยาละหนึ่ง
โดนวางยาไปแล้ว
ความห่างไกลของเราสองคนนี้
ก็คือบกไปหลายเติบนะก็คือหนูยังบ่บกเลยแต่พี่อแมนด้ากินบ่เศร้าเลย
<laughs>
หนูกับบ่ฮู้คือกันว่าเราหิวหรือจังใด
เมา พันอย่าเมาพี่
เฮ้ยบ้านอ่ะ
ภาษาอังกฤษสู้หน่อยครับ
ค่ะก
you know ม
็
ี
we're at Major at Icon Siam today นะคะก็
อืม yeah
we're just having popcorn, a little bit of popcorn for breakfast and really
yes
<laughs> Popcorn for breakfast.
enjoying it. Yeah, popcorn for breakfast.
yes
That's what beauty queens are eating. หันไปทางนู้นคือ
<laughs>
everyone's eating it. เพื่อนๆก็อุ้ยกิน
Maybe
น้องดรีมคือเลิศ
because we
ค่ะ
Maybe because we haven't been here for a long time, so just like we throw back the time that we like คือไม่ได้มาลงหนังนานมากจนแบบคุยกับพี่ได้อยู่ว่าเออไม่ได้มาลงหนังนานมากเลยมันทำให้เรานึกถึงแบบ ช่วงเวลาเก่าๆที่เรายังใช้เวลากับเพื่อน
ใช
ช่วงมัธยมอะไรแบบนี้พอขึ้นมหาวิทยาลัยก็คือไม่มีเวลาพี่ด้าก็ทำงานก็ไม่มีเวลา
่ ใช่ค่ะ ใช่ช่วงสมัยเรียนตอนเด็กๆนี่มาบ่อยๆนัดกับเพื่อนบ่อยใช่ค่ะ
เนาะมาบ่อยมาก เป็นศูนย์รวมของเรียกว่า
แต่ไม่ได้หนีเรียนใช่ไหม
ไม่โอ้แม่ค่ะไม่
Oh never
never ใช่
never trust me never
ตัวอย่างที่ดีนะฮะ
never
น้องๆหนูๆที่ดูไลฟ์ของเราอยู่นะฮะห้ามโดดเรียนนะครับ
ไม่โดดเรียนกันนะคะ
ดูพี่ด้าเป็นตัวอย่างค่ะไม่เคย <laughs> มา
เอ้ย
มาทางนี้กันบ้างโอเคครับ
มีหนูดีที่สุด
Morning ค่ะทุกคน Morning ได้อยู่หรือเปล่า
มัน
ยังไงคะน้องซินดี
หนูกินไม่ห้ยุดเลยค่ะ คุณพี่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ หนูได้กล่องใหญ่ด้วยค่ะ เมื่อกี้คุยกับปัญญาว่าเราแบบจะไปซื้อนู่นนี่นั่นเพิ่มชิมิแบบทำเป็นผงอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
อร่อยค่ะ เพราะตอนนี้เราได้รสเค็มมาค่ะ
อารสเค็ม
ใช
สุ่ดปังค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ได้
เอ็มพาส
M Pass มันด้วยค่ะ เป็นตั๋วบุฟเฟ่ต์นะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองติดตามโปรโมชั่นนะคะ
อืม
ดูหนังม่วนทั้งเดือนเลยค่ะ Unlimited 300 บาทค่ะสำหรับนักศึกษานะคะ กับนักเรียนนะคะ คุณดูเพียง 200 บาทค่ะ ขายของค่ะ ตอนนี้ซินดี้อยู่ที่ ICONSIAM นะคะ รักนะจูบูจูบู
พี่ดีไม่ต้องพูดแล้วเพราะว่าน้องซินดี้พูดหมดแล้ว
อ่ะ
อ๋อ
ขอบคุณครับเราไปทางนี้กันบ้างนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อายานะคะ ก็ไม่ได้มาดูหนังที่โรงหนังนานแล้วปกติเราจะนอนดูอยู่ที่บ้าน ซึ่งตอนนี้โรงหนังเขาเปลี่ยนไป เขาดูสวยหรูหราอลังการมากในราคาที่ 300 บาท และดูบุฟเฟ่ได้ทั้งเดือนเลยนะคะ แนะนำเลยนะคะ M Plus Regular เลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ตามแล้วครับตามแล้วครับครับ น้องๆดูหนังเรื่องล่าสุดเรื่องอะไรครับ
โอ้นานมาก
อ๋อ ก็ไม่นานนี่นา ดูที่ไหนเมเจอร์เชียงใหม่
หนูดูเมเจอร์เชียงใหม่ค่ะ หนูเป็นแฟนพันธุ์แท้เมเจอร์ค่ะ บัตร300ของหนูเองด้วยค่ะ
พี่ขาเทสลานี่เข้ายังคะ
เข้าแล้วค่ะเทสลาเข้าแล้ว
เข้าแล้ว
ใช่ค่ะเป็นหนังใหม่ของอาทิตย์นี้ค่ะ
ของอาทิตย์นี้เลยใช่ไหมคะ
อาทิตย์ที่แล้วเราจะเป็นมู่หลาน ระหว่างรอ
ตามแล้วครับตามแล้วครับ น้องๆดูหนังเรื่องล่าสุดเรื่องอะไรครับ
โอ้
เพนนิซูล่าค่ะ
อ๋อ ก็ไม่นานนี่นา ดูที่ไหนเมเจอร์เชียงใหม่
หนูดูเมเจอร์เชียงใหม่ค่ะ หนูเป็นแฟนพันธุ์แท้เมเจอร์ค่ะบัตร300ของหนูเองด้วยค่ะ
พี่ขาเทสลานี่เข้ายังคะ
เข้าแล้วค่ะเทสลาเข้าแล้ว
เข้าแล้ว
ค่ะเป็นหนังใหม่ของอาทิตย์นี้ค่ะ
ของอาทิตย์นี้เลยใช่ไหมคะ
อาทิตย์ที่แล้วเราจะเป็นมู่หลาน ระหว่างรอ
ได้ครับผม
โลโก้นะครับโลโก้โลโก้ โลโก้บิดมานิดนึง
โลโก้โลโก้นะโลโก้
โอเคครับผม หนึ่งสองสาม อีกครั้งนะครับหนึ่งสองสาม
และนี่คือภาพผู้บริหารนะครับ มาถ่าย
ครับผม
รูปร่วมกับน้อง
หนึ่งสอง สามครับ
ขอกล้องนี้ด้วยนะครับ ขอกล้องกองด้วยนะครับขอกล้องกองกล้องหนึ่งนะครับ หนึ่งสอง ครับนะครับ หนึ่ง สอง ขอบคุณครับ
ตรงนี้
เมื่อกี้อธิบายว่าเราจะมี live streaming วันงาน
แล้วเดี๋ยวผู้บริหารเข้าตรงนี้ได้ไหม
เข้าค่ะ
หนึ่งนะ
จ่าได้
ฝั่งเนี้ย สองคนนี้สองคน
เมื่อกี้ผมพูดสลับกัน Miss Universe Thailand Thailand Universe ซีเรียสไหมอ่ะ
Say hi.
ขอบคุณแสงค่ะ ขอบคุณแสงมากจริง
กินสวย
อยากได้เป็นแบบน้ำผึ้งเดือนห้าหรือว่ายิ้มแบบแฟชั่น ขอให้บอก
เบี่ยงขานี้ เปล่าพี่นั่งกินอยู่
คนนั่งปิดเข้าหากัน
อันนี้เราจะมีถ่ายทอด live streaming วันงาน
ได้ค่ะ
ให้หนึ่งท่านถือ
ๆ ย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับ คุณผู้ชมถ้าซื้อบัตรไม่ทันนะฮะไม่ต้องเสียใจนะฮะ เรายังมี live streaming ที่โรงภาพยนตร์แห่งนี้นะครับ คอยติดตามรายละเอียดนะฮะทางเพจ MissUniverseThailand2020 นะครับ
วิ่งเลยวิ่งเลย
อ่ะทุกคนพร้อม
สักครู่ครับ อะไรให้พี่เขา
ถือมงกุฎใครถือมิดยูไปมิดยูมี
มิ้น
ขออยู่ตรงกลางหน่อยได้ไหมลูก ขอเป็นใบตองเออ แล้วก็ไอ้ฝั่งเนี้ยขอ
พี่พีไปพร้อมเสียง
ข้างน้องฟรีนะลูกโทษที เออเออหนูนั่นแหละ เออ
เอาข้างบนได้ไหม
มงกุฎใช่ไหมถือประมาณนั้นได้ครับ
หรือมันจะได้
โดดเออ มันจะอยากได้ตรงนี้เป็นเด่นเป็นกลาง
หรือว่า live streaming อยู่ข้างบนแล้วก็เมจะอยู่ข้างล่างสุด
พี่หนึ่งลองดูมุม
นี่ไง
live streaming ควรต้องอยู่ตรงนู้นนะครับข้างบนเพราะเมเจอร์เป็นสปอนเซอร์
The ticket to MissUniverseThailand 2020 pageant on the final day will be available soon, but in case you miss it, don't worry, you can watch live streaming here at the cinema at ICONSIAM.
ต้องให้น้องลงมา มาข้างล่างถูกแล้ว live streaming
Please follow us on MissUniverseThailand 2020 page for the updates.
ใช่ใช่
The ticket price, date and time will be informed on the site.
เอาสวยนะเอาสวยเอาสวย
จับสายสะพายค่ะจับสายสะพายอุ้มดึงโอเค
ทุกคนพร้อมนะคะ
ดีน่านั่งดีๆดูเพื่อนเปลี่ยนตัวไปยังโอเค
test นะโอเค
ไหว้กันได้ลูก
ควายควายฝั่งนี้โอเคแล้ว
โอเค พร้อมนะครับ one two three อีกครั้งนะคะ โอเคครับผม พร้อมครับ one two three โอเค